สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเว็บ ดูวิดีโอแล้วรับเงินนะครับ วันหนึ่งดูได้5คลิปนะครับ สมัครตรงนี้นะครับ สมัครตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องมาเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่นี่นะครับ สำหรับคนที่สมัครแล้วนะครับผม แล้วก็มาที่นี่ครับ ตรงนี้ก็คือแดชบอร์ดนะครับ สำหรับเข้าไปดูวิดีโอนะครับผม ส่วนตรงนี้ แนะนำเพื่อนครับ แนะนำเพื่อน ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จำนวนเงินที่เรามีนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูแดชบอร์ดนะครับ ไปดูวิดีโอกันนะครับ วิธีการทำงาน วันนี้ผมดูไปแล้ว3วิดีโอนะครับ สมัครเสร็จแล้วจะได้5เหรียญนะครับ ได้ฟรีๆเลยนะครับผม ต้องใส่รหัสเชิญของผมนะครับ ถ้าไม่ใส่รหัสเชิญจะไม่ได้เงินนะครับ โอเค นะครับ นี่ยอดรวมนะครับ ยอดรวมนะครับ เราไปดูวิดีโอกันนะครับ ดูวิดีโอนะครับ ดูไปแล้ว3อันนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูข้างล่างนะครับ นะครับวิดีโอ คลิกดูได้เลยครับ
Come on, come on, come on, come on. We gotta get out of here. Must go faster.
How do you like it now, my friend?
Would you like to take it for a test drive?
I just did.
ตอนนี้เราก็ดูเสร็จแล้วนะครับ จบแล้ว complete แล้วก็กดยืนยันได้เลย เรียบร้อยนะครับ ดูวิดีโอเสร็จแล้ว แล้วก็ดูวิดีโอถัดไปได้เลยครับ ดูเสร็จแล้ว4วิดีโอนะครับ อันนี้วิดีโอที่5นะครับ โอเคนะครับ ลองไป สมัครแล้วก็ดูวิดีโอกันนะครับ ดูทุกวันเลยนะครับ วันละ5คลิปนะครับผม